เรียนนมขึ้นแล้วนะ ดีใจหน่อย กล้วยมีนมแล้วเหรอ โอ้ย
ใช่ แล้วสีแดงไม่ต้องใส่พี่
เอาอันนี้ไม้ไหนเลย
อะไร
คืนวันนี้เราจะมาฉลอง YouTube เราครบสองพันซับสไครต์
น้องบ้าเลยซื้อใครกันซื้อมัน
ลูกศิษย์ คุยซื้อแล้วแม่ อย่าน
จะลอง YouTube ซื้อให้ซื้อมันเลยนะ
พี่ดูมัน
เอาเพลงหาใหม่
ขอถ่ายเด้อ
อันนี้แยกกันเบอร์เลยเป็นบอลทั้งสาม
ไอ้เมื่อกี้ของข่อยตัวไหนเนาะตอนนี้ตอนนี้
ก็บ่ได้บอกว่ามันลอยล่ะก็บอกว่าเราเสื้อเสื้อฟ้า
เอา สิเจอเด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบเพาะกันคือเก่าเนาะมื้อนี้เฮาก็จะมา ฉลอง สองพันซับเนาะพี่น้อง
กูก็บ่ทันได้บอกว่ามันรอสักนิดเดียวเลย
ด้วยลูกชิ้นเนาะของโปรดลูกชิ้นลูกชิ้น
กินผู้เดียว
อะไรเอาไว้รอบหลังเด้อเขากินเด้อเด้อพี่น้องเขาบอกเขากล่องเอาข่อยซื่อๆ นี่ซื้อลูกชิ้น มาเริ่มพี่น้องอันนี้ก็พักเบิ่งเขาเจ้าให้พักหลายได้ มาเริ่มมานี่
พอกับมือบักงูเอาพัก
ฉลองเพราะ เนาะแล้วก็ขอขอบคุณกำลังใจเนาะของ เอฟ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะว่าจะเป็นฝั่งลาวและฝั่งไทยเนาะแต่ขอ
ว่าจะเป็นเมืองนอกวะ
เออแล้วก็เมืองนอกน้ำนอกก็ขอขอบ มุกขอบใจได้ๆเนาะที่มาเป็นกำลังใจจนฮอดมื้อนี้เนาะบ่คิดว่าพัดเนาะว่าตัวเองสิมาฮอด สองพัน ซับเนาะ จังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อ วันนี้เราก็จะมากินลูกชิ้นมาเลยพี่น้อง <laughs> พี่น้องพวกนี้รู้ว่ากวนข่อย <laughs> เฮาว่าเฮาไลฟ์สดดีกว่าวะ
ว่าในสิตายแท้
เอ้าเสียงไหมมึง
มาพี่น้อง อืม แต่ว่าลูกชิ้นมันน้ำจิ้มก็จะอยากหวานเนาะ
มึงอยากกินตำอันนี้นะเนี่ยตำกุ้งสดอ่ะ
คือ
มา
เป็นแล้วเจ๊
เอาให้อันนี้ก็อีตัวนี้ก็จะ
เจ๊ก็เจ๊ซื้อแล้ว
ปลาหมึก
แม้แต่ก็ยีเขาพ่อแล้วก็
อันนี้ยังขึ้นใหญ่เนี่ย
มาเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นนะ
เอาถูก
หมูกันเป็นคืออันนั้นทะเล อันนี้ลูกชิ้นหมู
เนี่ย นี่มันกินมันจะอยากสิแตก
อืมมาเลยพี่น้องกินผู้เดียวมาเนี่ย
มันสิ่งไง บ่บาตะคาไก่ใหญ่พี่น้องเอ้ยลูกชิ้นกันใหญ่พี่ดึก
<laughs>
อืม
กินยังก็กินแต่แนวใหญ่ๆ
แล้ว
อืม
มือซื้อมาตำนะ ไปตลาดแล้วตอนสอง
อืม
ตำเป็นเครื่อง
ตอนเช้าว่าท่านนอนจะได้ไปไรเยอะ
มันก็ยาวเฮ็ดเต้
อืม เออ
มาเลยพี่น้องอืมคำใหญ่ๆจะลองด้วยลูกชิ้นจะลองด้วยของโปรดเนาะเพราะว่าเป็นคนมากินลูกชิ้น
นะนะ ทำยึกยึกหอกแข้งเฉยรวม
อืม ยั่วๆพี่น้อง
ทำไม่ดัง นะ
อีกวนเฝ้าร้านลูกชิ้นตลอดเวลา
ไม่ชอบไม่ใหญ่
เพิ่นบอกว่านมเพิ่นขึ้นได้เด้อเพิ่นว่า อยู่ว่า
แปลก แปลกเนาะ ยังหน่อยของนาเสื้อมันจะเป็นผู้หญิง
เฮา เฮาได้ถ่ายร้านนิดนึงเนาะเพราะว่า
มักลักมักลักก็บอกว่า
เฮาไปแล้วลูกค้าก็จะได้เฮาก็ได้โอกาสถ่ายได้
ไปท่าโดนแม่เอ้ยจากกระเบื้องแม่วะ
เฮาถ่ายนิดเดียว
มันดีแล้วดูหมูเป็นแล้วก็
อืม
เอาใหม่ไปเยอะน้องละ
เอาไว้
เอาไปเรียกทำอะไร
เอาไว้เสียบเสียบเอ็นกิน รอด้วยก่อน <laughs> ซื้ออันนั้นมันมันมันยมมันย่วยมันมาอันนี้เสียบ
เป็นตัวอยากเลย
พริกมันเครื่องเลือดกับอันนี้นี่กูอยากกินเผ็ดๆแบบ
เมื่อพาเขาจะหายได้หลาย
เบิดหาง ส้มหมอนนี่มึงเนี่ยกูอยากกินนะสปาเส้นแบบนี้
อันนี้เอ็นเนื้อ แซ่บอะเอ็นเนื้อ
อ่ะ
อืมคือตัวพี่น้องเลย แซ่บ บ่อยากเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนวันนี้หลาพากินพาพี่น้องมากิน
เฮาเฮาสลองเฮาก็กินแต่อยู่ในนี้เนาะ
ซี
ตำ
อันนี้ลูกชิ้น
มันเนี่ย
กุ้งสดใส่พริกแห้งแบบว่าโผดโพนะพี่น้องจ้าผักเครื่องเคียงกับมีมะระ
ปลาหมึก
อันนี้สุดยอดได้ไหม
ขี้นกมีแล่ดิมีอ่ายอดแค่ ผักขาแล้วก็ถั่วพูจ้ะเริ่มกินไว้ใจได้ละได้นะจ๊ะ
เรื่องกินใบได้ใบใจสาวลัดได้เลยจ้า กินหลายคือกัน
หอมห่วยๆอยู่
ใหญ่พอเนาะ
ขึ้นมาอันนี้
ใหม่ใหญ่ๆพี่น้อง
ใบแค่กินได้จะได้ปะ นาอยู่กูเบิด
มาแค่ยังเหรอ กินแล้วเบิ้ลนะมาแค่
อยู่ๆพี่น้อง
อืมเราไปซื้อตำแล้วเนี่ย
มาเลิกกุ้งเอิ้นเจ้ากุ้งก็เจ้ากุ้งก็มากินลูกชิ้นนี่กัน
งานนี้
แล้วก็กินเป็นสไตล์เราก็กินแต่กูก็จะชอบ ตามมึงอยู่
กินผักจนสิเบิดถาดแล้วพี่น้อง
อ๋ออ๋อบอกแล้ว
โทรศัพท์ โทรศัพท์จันดิว เจ๊ไปรับ
ต่อไป
โทรศัพท์ไอ้ดิวไม่ใช่เหรอน่ะ
อืม
ใครโทรหาไอ้ดิวอ่ะ
แสบซวงออกไปเลยจ้ะ
เรื่องกีฬา
สุดยอด มากพี่น้องลาเสร็จแล้วก็จับอีตัง
อันนี้ลูกชิ้นหมูพี่น้อง เออเสียงจะหน่อยพี่น้อง
ตั้งหน้าตั้งตากินมาที่นี่จ้ะ หอมห่วยห่วยหอมปลาร้าหอมรากผักชีนะพี่น้องจ้าผักเคลื่อนที่ผักหอมปอมนี่มะระขี้นกนี่พี่น้องที่แม่เพิ่นปลูกไว้นี่เก็บได้แล้วกินได้แล้วจ้ะแล้วก็มีฟักแม้วนะมะระหวานนั่นเองจ้ะ
ขอสลองกุ้งตัวใหญ่ๆเฮาสลองลูกชิ้นไม้ละสิบบาทพี่น้อง
เป็นกำลังใจให้หลาพากินการกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องสามารถติดตามอีหลาสอนแฟนเพจได้จ้า
นี่มันต้องพาสิเนี่ยมันจะเสีย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
สิเป็นยังว่าจะมีกุ้ง
บอกไปกันน้ำลายแตกจ้ะ สิแซ่บไปน้ำกัน
ไปซื้อสิบตัวต้องไปเนาะ มาละแล้ว
อื้อหือ มาล่าหวานจะกินดิบ่ฮะ
กินเบิร์ด
บ่ตบบ่เตะบ่
อืม
ดูหนังเป็นเสน่ห์ ขึ้นแล้วบ่ แนบจานมึงได้เลย ตาเสือกอยู่
เนี่ยเราเสียไปแล้ว นออะไรเราซ้อมมากับพ่อแล้ว
อันนี้ ลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเอ็นแซ่บนะแต่ว่ามันเบิดก่อนก็ได้ได้ไม้เดียว
กินอันนึงก็
มีมือยาวมาแล้ว เพราะว่าขอยเสียลูกชิ้นขายพี่น้องเอ้ยเมื่อว่าคือสิขายบ่ได้ดอกเจ้าของกินเบิด
มะเขือเทศเหรอ จริงด้วย นี่ไงสูตรเขาใส่มะเขือเทศด้วย
เขาเน้นแบบปากพี่น้อง
เอาไปใส่ตะหนามมะขาม
เนื้อของมันน่ะแน่นหวานดีจ้ะแซ่บ แต่ว่าต้องล้างทำความสะอาดดีๆค่ะว่าเขาล้างบ่ถึงเนี่ยมันจะข้าวนะพี่น้องถ้าเขาเอามากินดิบแบบนี้ ตัวที่สองจ้ะ
อื้อหือ
เอากินอยู่ที่ดิบแล้ว
กินในพวกสีแสบล้างเนาะตอนกี้
ผักก็งามมาก
ขัดเลยเอากินกินเนี่ยในรังแล้วเอาแต่ซองใหม่เราเสือหรอ
อืม เรื่องสิรู้
มาหอม มีติดคอจะรอจะรอหิวจ้ะ
เอาอันนี้เนาะ
อืม เดี๋ยวตะมึงก่อนนะ
เอาไว้แล้วซะเนาะ
อืม ลูกสั่งบ่แบบ
แต่ว่ามีแล้วสูง
แซ่บ
ทุกน้ำมีหมึกแตงว่ะ
อืม
เหมือนซื้อมาลำเอียงแห่นะคะ
คนงามเนาะ คนงามไปซื้อ
ว่าสำลักเนี่ยมีแต่พริก
เผ็ดจนสำหรับจ้ะ
แซ่บป่ะน้ำจิ้มมันต้อง
โคตรบ่แซ่บ
น้ำจิ้มมันต้องสมกว่านี้เนาะนิดนึงเนาะ ใส่ซีฟู้ดลงไป แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าเนี่ยเฮามากิน
เยี่ยวแตกน้ำตาแตก
มาเลยพี่น้อง เบิ่งลูกชิ้น
อยากกินตั้มมันนี่ว่ากุ้งสดผลละบัด
พักสีทมคอจะได้เจ๊
โอ้ยเขียวนะ
คนที่สาม ทดสอบน้ำแดงจ้าเลยจ้ะ
แต่ก่อนข่อยกินผักอันนี้บ่ได้เนาะ
สะใจมาก
ผักผักสู้เนาะบ้านเขา ภาษาไทยเอิ้นผัก กะหล่ำปี บ้านข่อยน่ะเอิ้นผักสู้ ตะกี้กินแล้วเจ็บคอเนาะเพราะว่าข่อยน่ะเป็น เป็นหยังวะภาษาไทยเอิ้นไทย เอิ้นไทรอยด์เนาะแต่ภาษาบ้านข่อยเอิ้น คออวิดาน เวลากินเนี่ยพี่น้อง
สำทอน้ำนึง
อยู่อยู่บ่ไหลเด้กินนี่แสบคอ
สวยดิ สำทอน้ำมาลาดเลย
อืม เอ้า ตะกี้กินดงนี่โอ้ยบ่ไหลตะกี้แม่ห้ามเด็ดขาดตะกี้อยากเนาะสมัยก่อนแต่เขาเจ้าตำฮูมาเอาผักซูมากินบ่ได้
ปีนี้มันมันเสือโลมันก็บ่แต่งของมันอยู่ว่าอยู่อยู่เป็นไป
กินบ่เคยได้จักเทื่อ เหมือนเขามาอยู่กรุงเทพอะ
กินแตะยา
มากินได้เซยได้ผักซูนี่
เอา
ตะกี้น่ะกินบ่ได้เลยมันพิษคอบัดพอมาอยู่พี่ก็แปลกอยู่ ตะกี้ก็เป็นบ่ได้ข้อยก็ไข้ขึ้นโลดพี่น้องบัดมาอยู่จังซี่มาอยู่ผิวใส่มันถือกับหน้ามันมันก็เลยแบบว่าบ่เจ็บ
ก็ วันนี้หลาพากินพาพี่น้อง
บ่เจ็บคอ
ยำกุ้งสดพริกเผาซีฟู้ดจ้า
อืม
เมืองพี่น้องจ้าแบบว่า
เว้ายาวขนาดเนาะก็ได้เว้าก็ได้
พักอลังการนะพี่น้องมีมะระขี้นกมีมะระจีนมีอ่ายอดกระถินแล้วก็ใบสลัด มีหอมเจียวแล้วก็มีกระเทียมสดนะพี่น้องจ้าก่อนที่เราจะไปแซ่บไปนัวกันอีหลามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์เอลโคมาแนะนำจ้าเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหน้าแพ้ง่าย มีจากที่บ้านผิวหนัง ป้องกันผลัดเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วนอีหลาแนะนำไปจากแพ็คคู่นี้สบู่ชาโคแล้วก็สบู่ลิควิดถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่กับอีหลาพากินเบิ่งอีหลา
ดูสุดท้ายพี่น้อง ข่อยเลี้ยงง่ายด้วยกินแต่ลูกศิษย์
อยากกินเลยนะ
ป้าเจนอนในอึ้งๆอยู่ อยู่ข้างหลัง
อยาก
เจตอน
ตัวอยู่
เมืองคนกับหู เจมากินยังเจมากินตอน
เบิดพี่น้อง
ตบมือไม่ได้เอง
ตัวมือครบสองพันซับตะไคร้
รักไม่อยู่ครับ
อืมนักเลง
ไปวะ
เอาวะ
พี่น้องเบิดละผู้ดีอิ่มเลยเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็กินไว้ได้เติบอยู่เนาะ <laughs> กินว่าอีดีสิบเอ็ดนาทีพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อฉลองหั้นแหละเนาะก็ขอบใจ ทุกคนแหละเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็ถ้าผู้สิเข้ามาใหม่ผู้เข้ามาเก่าก็ ก็ต้องก็ขอบใจขอบคุณได้หลายเนาะที่มาติดตามกันจนฮอดมื้อนี้เนาะแล้วก็เป็นจะได้ก็ ขอให้เป็นกำลังใจต่อไปเลยพี่น้อง
แม่ปิดอยู่ก่อน
เดี๋ยวเราก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปแล้วสบายดีเด้อ